หงจิงหงเชียหงเชียกลางแหมหัวหงไทยเชียเหล่าคูกีบกีบอยู่หงเรงกายเชียสีเทียนห่วงรักเก่าเทียหงจิงหงเชียหงเชียกลางแหมหัวหงไทยเสียงเหล่าคูกีบกีบอยู่ลุงเลงกายเชียสีเทียนห่วงรักเก่าเทียหงจิงหงเชียหงเชียกลางแหมหัวหงไทยเสียงเหล่าคูกีบกีบอยู่ลุงเลงกายเชียสีเทียนห่วงรักเก่าเทียหงจิงหงเชียหงเชียกลางแหมหัวหงไทยเสียงเหล่าคูกีบกีบอยู่ลุงเลง
อากงช่วยเขียนให้ช่วย ประตูซาบ่
นำ ส่ง จิต นิมิต กิจ มงคล หมาย ปัก ส่ง จิต สู่ ตัว กาย ชี้ นำ ผล กู่ ลอย สู่ งาน พิธี อัน มงคล ฮุ ลง ดล ประ
สารประกอบ
ประกอบกิจ ยัง เมือง เลย หู หุง เหาะ ลอย มา ดี ยิ่ง ดี ยิ่ง แล้ว เอี้ยะ ลง แล้ว ปวง สิทธิ์ แก้ว ไร้ ปัญหา หุง ลอย สู่ การ พิธี ดี
ดัง
เช่น มา เซียโจ้ มา ประสานประกอบ กิจ มงคล ชัย ลงจากฟ้ามาสู่
โลก
โลก ดีใจยิ่ง โปรดดีจริง หนุนนำศิษย์ไร้กังขา พิธีงานงามดังเด่นดีดังเช่นมา
งามแล้ว
บูชาหนามงคลเกิดมงคลชัย พระพุทธ
หนุน
หนุนนำทางมงคลกิจทำนิมิตก่อการกิจก่อกุศลบานรักษาช่วยหนุนหมู่เจ้าทุกทุกคนโพธิดลประกอบกิจร่มเย็นดีสัตว์ทั้งหลายทั้ง
คน
คนและหมู่ผีงานพิธีโปรดผีคนพ้นทุกข์เข็ญพิธีดีให้ทุกคนได้ร่มเย็นเทบุญเด่นทั้ง
ทิ้ง
ทิ้งกรรมเคราะห์บุญสมดีทองเงินมาหลังว่า
หลั่งไหล
มาทุกแห่ง หล่อสำแดง เกิดฤทธาทุกแห่งหน พระพุทธหนุนนำศิษย์ทุกทุกคน เวทดีล้นเสร็จ เอา
เสด็จ
มายังพิธี โพธิ
ธรรม
โพธิธรรม บังเกิดเป็นบุญสุข สัตว์มนุษย์ได้บุญสุขทุกเคหา ขอให้การกุศล
ตั้ง
กุศลอะไรนะ
ตั้ง
ตั้งเป็นบุญมาสุขนั้นหนา สักบ่เสียง ขออวยชัย อ่าน
นำส่งจิต นิมิตกิจมงคลหมาย ปักส่งจิตสู่ตัวกายชี้นำผล กู่ลอยสู่งานพิธีอันมงคล ฮุกลงดลประกอบกิจยังเมืองเลย ฮ้อลอยมาดียิ่งดียิ่งแล้ว เอี้ยลงแล้วปวงศิษย์แก้วไร้ปัญหา ฮุ้งลอยสู่การพิธีดั่งเช่นมา เซียโจ้มาประกอบกิจมงคลชัย ลงจากฟ้ามาสู่โลกดีใจยิ่ง โปรดดีจริงหนุนนำศิษย์ไร้กังขา พิธีงามดังเด่นดีดั่งเช่นมา บูชาหนามงคลเกิดมงคลชัย พระพุทธหนุนนำทางมงคลกิจ ทำนิมิตก่อการกิจก่อกุศล บานรักษาช่วยหมู่เจ้าทุกๆคน โพธิดลประกอบกิจร่มเย็นดี สัตว์ทั้งหลายทั้งคนและหมู่ผี งานพิธีโปรดผีคนพ้นทุกข์เข็ญ พิธีดีให้ทุกคนได้ร่มเย็น เทบุญเด่นทิ้งกรรมเคราะห์บุญสมดี ทองเงินมาหลั่งไหลมาทุกแห่ง หล่อสำแดงเกิดฤทธาทุกแห่งหน พระพุทธหนุนนำศิษย์ทุกๆ คน เวทดีล้นเสด็จมายังพิธี โพธิธรรมบังเกิดเป็นบุญสุข สัตว์มนุษย์ได้บุญสุขทุกเคหา ขอให้การกุศลตั้งเป็นบุญมา สุขนั้นหนาสักบ่เสี้ยง ขออวยชัย
สาธุ
นำปักกู่ฮุกฮอเอียะฮุงเซียโจ้ ลงโปรดพิธีบูชาพระธรรมบาลโพธิสัตว์ งานพิธีเททองหล่อพระเวทโพธิสัตว์ ขอให้สุข
สาธุ ฮุก เผา ใส่น้ำ หนึ่ง เผาใส่ข้าว สอง หยิ่งเปี๊ยะ สี่ตับ หยิ่งเปี๊ยะสี่พับครับ ใช่ไหม หนึ่ง
หัวหน้าไหม
หนึ่ง
มองไม่เห็นเลย ตรงกลางเลย
หนึ่ง ครับ หนึ่ง ยิงเตรียมมา ไฟ
ตามสบาย ลงกลาง โอ้ ไปไกลอย่างนั้นเนี่ย
ไฟ